อ๋อ มาละ โอเค กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม ก็เห็นหน้าปก ก็รู้นะครับว่าเกมอะไรเนาะ ผมไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็วันนี้ ผมจะมาอธิบาย การเล่นของแอปหาเงิน ตัวนี้นะครับ เป็นแอปหาเงินออนไลน์ นะครับ อืม แอปหาเงินออนไลน์ จะออนไลน์ไหม <laughs> จะออนไลน์ไหม มาดูกันนะครับ ผมแอปผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับ ว่าทำไมแอปนี้ จึงหาเงินยาก แล้วก็เริ่มมีคนเลิกเล่นแล้ว นะครับ เริ่มมีหลายคน เริ่มไม่อยากเล่นแล้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวอธิบายการ เล่นนะครับ ว่าแอปเนี้ยเราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะครับผม ผ่านด่านไปเรื่อย อ่ะ ผมจะเช็คตรงนี้นะ วิธีการ เช็ค อ่า อันนี้การถอนเนี่ย อันนี้คือเป็นการถอนเหรียญนะครับ อืม การถอนเหรียญนะ ตอนแรกมันหนึ่ง อ่า ถอนได้หนึ่งบาทนะครับ แต่อันนี้คือเป็นสิบ สิบบาท ต้องเก็บไปถึงหนึ่งหมื่นนะครับผม หรือสิบเคนั่นเองเนาะ ก็ผมก็ถอนไป แปดบาทนะครับ รอบละหนึ่งรายการ สามรายการบ้าง นะครับ ตรงนี้ก็ มันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ แค่เปลี่ยนตรงราคาเงิน นะฮะ อืม แล้วขั้นต่ำห้าบาทนะครับ ขั้นต่ำห้าบาทก็ถอนได้ละ แต่ตัวเงินเขียวนี้นะครับ เงินเขียวนี้ แล้วก็การรับเงินตรงนี้ อันนี้คือผมก็ยังไม่เข้าใจการรับเงินของตรงนี้เนาะ นะ ลงชื่อเข้าใช้ รายวัน อันนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมรับไม่ได้ นะครับ เนี่ยผมก็มา เนี่ย อืม นี่แหละ ผมล็อกอินคือ อันนี้คือ รอบที่สองนะครับ ผมไม่มีเงินเขียวโผล่เลย นะครับ อาจจะไม่มีเลย นะครับ ตรงนี้นะ ผมเดาเขาน่าจะล็อกนะครับ อันนี้คือน่าจะล็อกไว้ คือน่าจะไม่มี นะครับ อืม แล้วไอ้บัตรสีฟ้า อ่ะบัตรสีฟ้า พาไปแผนที่นะฮะ แผนที่ อ่ะ ทุกคนสังเกตนะครับ ว่าตอนนี้ผมขาดอีกแค่สาม กับพรุ่งนี้ผมล็อกอิน อย่างนี้ผมจะล็อกอินมา แล้วคือจะกดเปิดให้ดูว่าจะได้เงินเขียวหกร้อยห้าสิบไหม นะครับ คือจะอัดคลิปให้ดูเลย นะครับ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าคือเขา ตั้งใจทำล็อกไว้นะครับ อืม และคือ การทำภารกิจรายวัน อันนี้ก็มีเงื่อนไขเข้ามาเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขมาเหมือนกัน ผมก็เลยทำแค่รับ เอ่อ เออขออภัยด้วยครับง่วงนอน คลิปเปิดแผนที่นะครับ อันนี้มีเงื่อนไข เงื่อนไขยังไง ก็นี่ครับ ปกติเราจะเก็บแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้รับเหรียญตัวนี้ด้วยนะครับ เหรียญเอามาแลก เอ่อ เงินตัวนี้ นะครับ ได้มา พันหกร้อย เนาะ เฉพาะสายเชิญเพื่อนนะฮะ ถ้าสายฟรีก็ยากหน่อยนะ อืม แล้วก็ภารกิจ เอ่อ ภารกิจรายวันตัวนี้นะครับ ก็ต้องเล่นทั้งหมด สิบห้า วันเลยนะ ถึงจะ เลเวลสี่ได้ อืม ถามว่ามันทำได้ไหม อันทำได้นะฮะ ก็ พยายามเล่นกันเองเนาะ พยายามเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม มา ครับ อันนี้คือก็น่าจะ ตอนนี้มีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขนะ เงื่อนไขคือเราต้องเก็บ เอ่อ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเขียวๆตัวเนี้ย เนี่ย ตัวข้างบนเนี่ย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ถึงจะถอนออกได้หมดนะครับ ไอ้เหรียญ เหรียญดาวเนี่ย เราก็แลกเป็น เป็นเงินให้เราแลก อีกรอบนะครับ อืม อันเนี้ยผมก็เลย เอ่อ ไม่เก็บนะครับ คือไม่ ไม่เปิด ใช้งาน ถ้าผมเปิดใช้งาน ตรงเนี้ย ไอ้ตรง สามร้อย ห้าสิบสอง นี้คือจะลดนะครับ คือจะหายไปเลย สามร้อย นะ คือถ้าใครเป็นอย่างเงี้ย คือห้าม ห้ามมายุ่งกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับ ปล่อยเลย นะครับ เราแค่เก็บสะสม แบบผ่านเวลสี่ เวลห้าไปเลย นะครับ อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะ ทำไมถึง เล่นผ่านอ่านแล้วไม่ได้เงิน ผมเดานะครับ เขาน่าจะล็อกไว้นะครับ ธนบัตรเขียว เนี่ยทุกคนดู ผมขาดอีก เก้า เก้า บาท ก็ถอนได้นะครับ ตอนนี้คือไม่โผล่เลย นะครับ คือไม่โผล่เลย อืม มันมีเงื่อนไขก็จริงครับ แต่มันมีการล็อกของระบบไว้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูด่านหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเล่น ก็เล่นปลาไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะเน้นคือเล่นเกมจบไวที่สุดนะครับ อืม อ่ะ เล่นไปเรื่อยก็ผมเริ่มเล่น แต่ว่าผมแพ้ไหม ผมเคยแพ้อยู่เกม <laughs> ผมเคยแพ้อยู่ด่านหนึ่ง อันนี้ก็ด่านยากขึ้นนะฮะ อืม ผมก็จะเลือกเอาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอาเป็นดาวกระจายนะ เป็นแบบป้องกันตัวนะฮะอืม อ่ะ โอเค ผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าทำไมมันไม่ได้เงินเขียวนะ ผมจะผ่านทางนี้ก่อน บอสนี้เล่นระยะไกลนะครับ ยิงไกลๆเลย ระยะเนี้ย เนี่ย ยิงไปอย่างเงี้ย เราก็จะหลบได้นะครับ อ่ะ ผ่านด่านแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับทุกคน อ่า เป็นอย่างนี้ทุกรอบครับ ไม่ต้อง อืม ไม่ต้องไปลุ้นหรอกครับว่ามีเงินเขียวดอกไหม ไม่มีฮะ <laughs> ยังไงก็ไม่มีนะครับผม คือผมลองหลายวิธีแล้ว คือไม่โผล่แล้วนะครับ ผมก็เลยอ่ะ ปล่อยนะครับ อืม ส่วนคนถอน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้ ผมคาดว่าน่าจะเชิญเพื่อนนะครับ ให้ต้องเชิญเพื่อนเนาะ อ่ะ เนี่ย ต้องเชิญเพื่อนอย่างเดียว ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมต้อง มันเป็นการตลาดของแอปเนาะ อืม คืออันนี้ก็ว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องไปสังเกตนะครับ ว่าทำไมผมมีพลังงานอยู่ เก้าสิบแปด อัน คือผมเก็บไปเรื่อยนะครับ เก็บสะสม <laughs> ไม่รู้ทำไปทำไมนะครับ อืม เออ ไอ้ข้างๆเนี่ย ก็ได้ อ่า เหรียญตัวถอนเงินด้วยนะครับ ก็ไปเล่นได้เนาะ เนี่ย ให้เป็นไพ่ ไม่ใช่ไพ่หรอก คือดูอย่างเงี้ยนะครับ นะ อันนี้อันนี้มันเป็นภารกิจรายวันนะครับ ฮะ แต่ผมดูไม่ได้อะนะครับ เป็นภารกิจรายวันตัวนี้นะครับ อืม อืม ประมาณนี้นะฮะ ก็บอกเลยว่า ถ้าใครจะเล่น แอปตัวนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาเล่น ผมเดาแอปนี้อาจเป็นเดือนได้เลยนะครับ เกือบเป็นเดือนได้นะครับ เป็นเดือนได้เลย คือผมเล่นแอปนี้ตั้งแต่ อ่า ไม่ได้บอกวันอยู่นะครับ เล่นแต่เดือนเก้าวันที่สิบเก้านะครับ ตอนนั้น คือตอนเนี้ย คือเดือนเนี้ย <laughs> วันนี้วันที่สองแล้วนะฮะ คือแบบ อืม กินเขียวแทบไม่โผล่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูประวัติการเล่นของเงินเขียวนะครับ อืม เห็นไหมนะครับ การเล่น มาผมจะคือเลื่อนให้เลื่อนให้ดูให้สุดเลยนะ ว่ามันล็อกยังไงนะฮะ มาเลื่อนลงไป อ่ะ สุดแล้ว อ่า รอบเนาะ ข้อมูลอืม นี่ครับ นี่ครับ สิบหก สิบหกบาท อืม สุดแค่นี้ ไปแล้วก็ไม่มีนับอีกเลยนะครับผม ก็คาดว่าน่าจะปรับการ น่าจะตั้งค่าให้แบบเงินเขียว drop นะครับ นะ ก็คือน่าจะใช่นะครับผมส่วนอันเหรียญทอง อันนี้ก็ถอนได้ปกตินะครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเนาะ อืม แต่ก็เก็บให้ถึงห้าบาทถึงจะถอนได้นะฮะ <laughs> ห้าบาทก็ห้าพันนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยเนาะ ห้าพันเหรียญก็คือห้าบาท อืม ก็นั่นแหละ มันก็จะเล่นยากขึ้นนะครับ ใช่ คือบอกเลยว่า ผมก็ไม่เข้าใจครับ สี่ร้อยเก้าสิบ ทำไมเขาถอนกันได้ และบางคนถอนไม่ได้ อันนี้ผมก็ไม่เก็ตเหมือนกันนะ นะ อืม อ่ะ เรารอรอดูพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะได้ อ่า ล็อกอิน รับบัตรสามารถตัวนี้มาเปิดให้ดูเลยครับว่าจะได้ไหม ผมบอกคำเดียวว่าโอกาสยากนะครับ เขาน่าจะล็อกแผนที่นี้โอกาสอาจจะไม่ได้เลยนะครับ น่าจะไม่ได้เลยแผนที่นี้นะครับ ต้องไปเอาแผนที่อื่นนะครับ ไม่แน่แผนที่อื่นก็ได้แบบให้มาหนึ่ง หนึ่งจุดสองบาท อืม คือให้มาน้อยอยู่อยู่แล้วนะฮะ ก็นี่แหละของแอปนะครับ เป็นการตลาดของแอปพลิเคชันนะครับ ไอ้ที่มันเขียนว่าไม่มีเงื่อนไข แต่ แต่หลังบ้านเนี่ย หลังบ้านแอปเขาสามารถปรับอะไรก็ได้ท่านผู้ชม <laughs> หลังบ้านแอปเขาสามารถปรับอะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการไม่มีเงื่อนไขนะครับผม <laughs> การไม่มีเงื่อนไขคือไม่แน่ คือคนที่ยังถอนแบบนี้ไม่อาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มนะครับ อันนี้คืออาจจะมีเพิ่มนะครับ อันนี้คือความคิดผมของผมนะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ ก็เหนื่อยนะ โอ้ เหนื่อยสุดเลยอะวิธีการถอนเงินก็ผูกเบอร์ wallet ครับ มี wallet กับ PayPal นะครับ ผมผูกเบอร์ wallet ไว้แล้ว ผมก็เลยแบบไม่เข้าไฟแดงแล้วกันเนาะ ขี้เกียจเซ็นเซอร์นะฮะ <laughs> ก็ อืม ก็ตามนี้ครับผม ก็นี่แหละ ตามจำนวนที่ผมถอนได้สุดละ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ครบ เอ่อ ห้าพัน อีกแค่สามพันก็เล่นประมาณหกวันครับ สามพันก็เล่นประมาณหกวันนะครับ อืม ถ้าเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเป็นสายเชิญเพื่อนก็ไม่ถึงหกวันหรอก น่าจะประมาณ เอ่อ สองวันก็ได้แล้วนะครับ สามารถถอนได้แล้ว สองสามวันเนาะ อืม สองสองวัน ประมาณสี่วันนะครับ ถ้าสายเชิญเพื่อนนะ ถ้าจะถอน อ่า ไอเหรียญ เหรียญมงกุฎเนาะ เพราะมันแลกทีมันได้ หนึ่งพันหกร้อย เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผม ก็อืมมาอธิบายแล้วก็ บอกการหาเงินของ app ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็โหลดเล่นได้นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ว่าผมไม่ได้ห้ามอยู่แล้วเนาะ แล้วแต่ใครอยากเล่นนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแล้วคืออ่ะผมจะ ทิ้งลิงก์เชิญ ไว้นะครับ ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ก็สามารถกดเชิญเข้า กดเข้าร่วมได้นะครับ อืม ผมก็ถ้าใครกดเข้าร่วมได้ ผมอยากรู้ว่ามันจะได้เงินเขียวไหมการเชิญ นะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมก็ได้แบบ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ เอาผมขอลาไปก่อนนะครับ ก็ต่อด้วย คลิปที่ผมลงไปล่าสุดเลย นะครับ <laughs> โอเคงั้นขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เออ ผมลืมบอกครับ ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะแปะพร้อมกับลิงก์เชิญนะครับผม บ๊ายบาย